ญาตกาอันว่าญาติทั้งหลายกริงสุกระทำแล้ววัจนังซึ่งคำว่าสังกิจโจอันว่าสังกิจจาอิติดังนี้นามังให้เป็นชื่อตัสสะทารกัสสะของเด็กนั้น สังกุณาอคิโกติยา พินนตาเพราะความที่แห่งที่สุดแห่งในตา เป็นธรรมชาติอันบุคคลทำลายแล้ว ด้วยขอ สมเยนะโดยสมัยอปเรนะอื่นอีกโสธารโกอันว่าเด็กนั้น ปัญญายิปรากฏแล้วว่า สังกิจโจอันว่าสังกิจจาอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นญาตการว่าญาติทั้งหลาย โปสยิงสุเลี้ยงแล้วนางทารกังซึ่งเด็กนั้น อาสายะด้วยความหวังว่า เอตังกรณังอันว่าเหตุนั่นโหตุจงมีเถิด มะยังอันว่าเราทั้งหลาย นางทารกังยังเด็กนั้นปภาเชษสามะจักให้บวชสันติเกในสำนักสารีปุตตสะของพระสารีบุตรอายสะผู้เป็นเจ้า อัมหากังของเราทั้งหลาย ตัสสะทารกัสสะวุธิตกาเล ในการแห่งเด็กนั้นเติบโตแล้ว อิติดังนี้